เลย
สวัสดีครับพี่น้องพวกจ้องแก้มสกาวเดือนลำเพลิน OFFiCIAL โอ้ยเห็นแต่ตาอัดกับปวงที่สาม เขามีหยังกันอยู่ในนั้น
ไม่มีอะไรเลย
ฮะ ปาดลูกพี่เมีย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมือขึ้นเขาพากันนั่นจับเต้นเจ้าไปอยู่ใสมาอายลูกพี่
จะลงหันมาจะเสียไปใส่
กูจะอยู่ที่
อุ้ยไว้ก็โมโพด
น้ำที่ท่วมรถไฟฟ้ากู
เดี๋ยวบ้านเขามาจับเต้นซอยเจ้าของเสียเมีย
เอากูก็ไปยกรถ
เฮ็ดแตาสนว่า
ให้กูเอาเนี่ยมึง
เอาตีเออเอาสัน
กูก็ไปยกรถไฟฟ้ากูจากน้ำตัว กูไปยื่นสั้นอยู่ว่าสัน
เอาเดี๋ยวเดี๋ยวเจ้ายองผู้เดียวได้ยุติลูกพี่
โอ้กูเร่งเนาะเร่งมันติดถ่วงมากกูติขับดีตัว
เอาตี
ยืนเร่งทอเร่งกันเร่ง
อุ้ยกะไว้ก็บ้านก็เมี่ยงเขาโพด
โอ้ยมันแห้ง แต่รถไฟฟ้ากูบ่รอด
เออนั่นเอ้ย
บ่มีเด้อแก้วไปคนเอา บ่มีเด้อแก้วไปคนเอา
โอ้ศพ
มีแต่อันนี้
ขึ้นเย็บสุดอันยุบๆเลย จบ นี้ ฮะ แล้วก็ได้ แค่คือว่า
ก็อย่าเอาของไว้ล้างมาเด้อไปบ่แทงไปบ่ลงมือหรอก
พอท่านเห็นกันละเวลานั้นมัน6 โมงอยู่ไหม ไปเลยเลยได้
โอ้มื้อนี้สองเซียวมาตัวนี้นะ เสียเอ็มก็เสียอัม โอ้ย เสียเอ็มก็เสียอัม เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวข่อยเห็นแล้ว
ประเด็นคือนางอยู่เต็นเดียวกัน
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เนี่ยจึงเอาซื้อตัวเองมามึงกันน่ะอันแล้วแต่นะนี่ใส่โปรไฟล์เจ้าของบอ
เอาเป็นหยังแม่
มันมาอยากอีหยังน้ำข่อยซะเด้
เนี่ยแหละ
มาเป็นหยังแม่
ข่อยกำลังสิแปลงร่างด้วย
หายยังอยู่เลย
ฮะ
หายยัง
แม่มันสิตาย
เนาะ เดี๋ยวเวอร์มานี่
ต้องไปหาแม่เว้อ
เออหันกล่องไปหาอีเวอร์เกิน
แม่ไป
แม่มันสิตายมันจะ
เออ
ผู้อื่น
เออ
เอาตัวเจ้าของมารอดก่อนอีสันดาน
เออ
แต่ว่าอีกระบากระบาดต่อไป
เอออีจักละ
อย่าด่าคนคักปานนี้เด้อ
เออ
ไป
เออ
พ่อใจมึงออก
เออ เออ
เขาเห็นมึงมันบุญหัวมึงแล้ว
เออ
หมาสี่แม่มึงเนี่ย
โอเค
ไล่จะฟังสองมาสิ
หมอลำปักแต่บัน มุดบัญชีพะน่ะแล้วมันไม่อยากอีหยังนำซะเด้ ห่วย
มันปิวกับปักไปตัว
มาแค่หยังเขาไม่ได้หาเงินโดยเฉพาะ
เอ้า
มาหาเงินบ่ได้หาหน่อไม้เด้ล่ะ
คือบ่เปิดซองด่าคนไหนคนเบิ่งมึงดีดีเวลามึงด่าคน
เอออีหลี
เดี๋ยวสิเฮ็ดดู
ซองเจ้าของคือบ่ด่า
เอานี่ ยายเวอร์จนทนไม่ไหว
เออ
เออ
ราซึก
เออ
จะมาปากมากแล้วไว้แต่เลขบัญชีเขามาหาเงินเขาบอกมาหามาเนี่ยมอน
เออ เออ
มึงบ่โอนมึงอย่าปากพวกเขาโอนเขามี
เออ
เออลูกเขายี่หายขีดที่มามวน
เออ
ซุ่มมันมีปัญญานี่ปากดี
เออ
เออ
อดว่า
ซุ่มเขาโอนมาสั่น
เนาะ
เออ
เพิ่นฮอดก็บ่ได้ว่าอีหยังเพิ่นฮอดก็บ่เดือดร้อนอีหยังซ้ำ
โอ้ยมันเป็นจังซี่ล่ะ
อันผู้บ่ให้พ่อบาทเนี่ยมาว่าดีดี
คนทำมันน่าคิดตัง
เออ
สงสัยมันขาดความอบอุ่น
เออ
เดี๋ยวเดี๋ยว
เอาอีกแน่ยายเพิ่นว่า
เออ
เออ มาผู้ใดสิให้ค่าได้เวอร์นี่อ๋อ
มึงรู้จักกูหน่อยเกินไปแล้วมึงอย่ามาหยอก
เดี๋ยวเหรอ
กูนี่ซ้ำ ซ่องนี่ผู้ใดเข้ามากวดอยู่ใน วงสาวหน่อย
เออ
กูด่าจนมาทุกกระหม่อม
<laughs> ผู้ใดทุกข์
เอาคนเลยปากกระป๋อง
เดี๋ยวผู้ใดทุกข์
มันนั่นละมันนั่นละ
ที่กูว่ามันน่ะ
วายานเด้อวายานเด้อทั่วลงมึงออกมาจากสิบทั่วพุ่น จะแม่นกูดีจ้ะแห่งทั่วมาลงกูกูหังดัง เงืดเว้ย แจ็คจะมาเดียดเลียฮอดใจอย่างน้ำเขา
เออ
อีปอบแล้วก็คือกัน
เออ
อีเบีย มึงงามเห็นหยัง
เขาบอกว่าซอยน้ำท่วมจ้าเขาว่า
เออ
อืม
ซอยน้ำท่วม
เออ
ผู้ใดว่า มันจิว่า
เออ
น้ำท่วมดังแม่มันนั่นแล้ว เงืด
บ่แล้ว
เขาคือซอยกระโดดแล้วน้ำท่วม
ขอบคุณค่ะ แม่ของอีหลา300แม่ โอ้ให้ค่ากาแฟน้ำขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะแม่
เออให้ข่อยน้ำเนี่ยเด้อ
มันสิเป็นคือจังอันนั้นล่ะแต่ว่ามีสอง
กูก็ได้จนเมียมา
เออเออ
ให้ข่อยน้ำเนี่ยเด้อ ผู้ใดกระไร
ให้ค่าได้อีเวอร์แน่นี่
บ่ให้กูได้อีกเด้
<laughs> เออ
บ่ให้ได้อีกเด้
ด่าเลยด่าเลยเฟ่งเฟ่งไปเลย
เพ่งเพ่ง ด่าแม่มันหลุดละ
จี
เฮ็ดให้เขาด่าเนาะ ศูนย์เว้ย เลี้ยงสิละพี่น้องคนเฮามันก็มีมักมีบ่มักคือวานล่ะ
เอา เออคันบ่มักก็บ่ต้องเบิ่งก็บ่ได้ว่าค่ะบ่ได้บังคับให้เขามาเมืองเด้
ถ้าบ่มักเขาก็เงียบไป แต่สิมาว่าคนเฮ็ดหยัง
ผู้เพิ่นมักเพิ่นอยากเบิ่งก็มี
เป็นสิทธิส่วนบุคคลของเขา
แม่น
เขาด่าขึ้นหรือจะเครียด
เออ
เขาด่าขึ้นก็จะมาตอบโต้
อืม
แต่เจ้าของยังไปด่าเขาอยู่ อันนี้ให้ได้บอกได้สอนครั้งแรกมันลูกมันเท่า
เออ
มึงด่าคนบ่ไหวคือตะกี้
ที่โอ้ขนาดบ่ไหวเด้นี่
โอ้ยตะกี้นี่คล่องกว่านี้
จี
บ่ฝนตกก็ตีกันเนี่ย
เดี๋ยวนี้มันเข่าลงน้ำซูนคือเดี๋ยว
เออ
เขาซาเขาเรื่องแม่นดีบ่เนี่ย
เพื่อนบอกโอ้โหขึ้น
13ค่อยเอายายเวอร์พะนะ13จังเอาเด้อเพิ่นว่า
แล้วก็
เห็นบ่ผู้เพิ่นโอนเพิ่นคือบ่ยากแม่นอยู่ค่ะ เป็นไดนี่แท้บ่ทัน
เขาคือกำลังใจศิลปิน ผู้ลังคนเจ้าเข้าใจเนี่ย เข้าใจกับขอบใจอันผู้ว่าไห้แล้วว่าได้อีกนี่มันเป็นโคตรแม่มัน
เออจะว่ายากอีหยังซั่นเด้ มาแล้ว100แปลว่าเพิ่นให้ค่าด่าอีเวอร์เด้นี่แม่นบ่แม่ แม่นแท้เลย
ขอบคุณหลายๆค่ะ
<laughs> จะบ่แม่นบ่แม่นขอบคุณแล้ว
เอาขอบคุณพระแล้วเนาะเพิ่นโอนมาให้แม่
เออเนาะ
ไปแล้วแต่เพิ่นสิให้ไผแล้วก็ขอบคุณเพิ่นไว้ซะก่อน
สิแม่นล่ะ อีหลี
ถือว่า
นั่นฝากยายเวอร์100อีหลีขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะแม่
เพิ่นให้มากก็ถือว่าเป็นดีต่อใจแล้ว
เออ แม่เราหมานเด้มื้อเนี่ย
คือเจ้ากัน มันเห็นเพิ่นมันเห็นเขาเจ้าได้รับได้ดีแล้ว
ก็ยากแม่นบ่
มันอิจฉาตาร้อนตีเห็นมันสิตายตีเห็นคนได้ดี
คนพวกนี้เป็นโรคจิตอ้าว <laughs> เห็นคนใดดีบ่ได้ สิล้มสิตายเขา
แท้ที่สิสนับสนุนกันเอาเอ้ยขึ้นไม่ทำไมเสียด้วยแนวใดก็ได้
เออ
แนวใดที่มันเป็นโลกต่อสังคมนั่นไปคืดใหม่ คืดให้มันเป็นบวกแล้วเจ้าก็สิมีพลังบวก เจ้าจะไปคืดเป็นลบต่อสังคมเพราะฉะนั้นเจ้าสิบ่มีสังคมอยู่
เออ
คอยสิบอกเจ้าซื่อๆซ้ำนี่ล่ะ ว่าเจ้ากัเจ้ายังเจ้าจะเป็นนิสัยและสันดานแบบนี้เจ้าไปยุใส่เจ้าก็สิบ่เจริญ
เออ
ว่าสันทอ
แม่นอยู่
ในสมองนี่ต้องคิดให้มันเป็นบวกเพราะว่าเขาอยู่ร่วมกันในสังคม
แม่นอยู่ แนวใดสิมีความสุขก็เฮ็ดไปเปียงหรือว่าเพิ่นมีความสุขในการด่าคน
การ แมน บ่แม่นว่า
เออในการอ่านว่าคนจังซี้
ผิดแบวขึ้นมากูก็จะไปหาผิดแต่คนผิดผู้นั้นผิดผู้นี้
ฮะ ถ่ายคลิปด่า
มันไม่ใช่ มันไม่ใช่นะคะมันไม่ใช่
<laughs> เป็นคลิปด่าแม่อายลูกพี่
เราต้องเตือนตนอยู่เสมอว่าเราอยู่ในสังคมโดยเฉพาะสังคมโซเชียลสังคม
<laughs> เออ
โลกออนไลน์
เออ
เป็นอะไรที่อยู่ด้วยยากและเจ้าก็ต้อง
แม่น เห็นบ่นี่มันด่าคนจนหัวโลกหัวหลอนเบิดแล้วนี่
คิดสม่ำเสมอว่าใจเขาใจเราบ่แม่นว่าเสี่ยวแต่เจ้าของเป็นตัวกำหนดผู้อื่นได้บ่แม่นเด้
<laughs> ขอบคุณค่ะแม่ขอบคุณค่ะตังค่าแล้วนะคะเดี๋ยวแก้วเอาให้ยายเบอร์เด้อ
นั่นล่ะ เอาขอบคุณคุณแม่นำเด้อค่ะเด้อ
ของอีหลา 200
ให้เจริญสุขทุกทั่วหน้ามวลศรัทธาพวกพ่อแม่
เออ
ทั้งศรัทธาแก่เฒ่าพ่อลุงพ่อแม่ป้านำ
เออ
อารมณ์เปลี่ยนเร็วๆว่าหันดา ว่าหันทั้งสามทั้งแสง
เอา
เออ
ด่าตัว คันเฮ็ดบ่ถือ
บ่ผู้ให้ตั้งหากผู้ถือด่าตั้งหากเด้
ว่าอารมณ์น่ะดอกอารมณ์เราเปลี่ยนไวๆ
โอ้มันเป็นอัลไซเมอร์มันเป็นไบโพล่าบ่ได้
คัน คันบ่ถือว่าไปตามบ่ถือ
สวัสดีพ่อท็อปค่ะอีพ่อหมานบ่ กำลังใจแม่นมทั้งสองขอบคุณค่ะ
เอาครับขอบคุณหลายๆ
เออขอบคุณหลายๆค่ะ เอาละกับไปน้องสำหรับคลิปนี้ไว้สำหรับคลิปหน้าพบกันใหม่ค่ะสวัสดีค่ะ
นั่นละเอา สาธุ